ผมพยายามหาคอนเทนต์ Shaco ตีไกลมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ จะทำคอนเทนต์นี้ให้ได้สักที แต่มันมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือเราต้องมี augment อย่าง Scope Weapon นะครับ augment ที่จะทำให้ตัวที่เราเอาไปยืนตัวหลังอะมันจะตีไกลหมดเลยใช่ไหมผมหามา 2 อาทิตย์ด้วย 2 อาทิตย์จริงๆ เกือบ 2 อาทิตย์แหละ แต่ว่าไม่เจอสักทีนะครับ แต่ในที่สุดเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมหาเจอสักทีนะ แต่ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่าต้นเกมคือผมยังไม่รู้หรอกครับว่าผมจะได้เล่นไอ้ augment เนี้ย คือผมคิดว่าหยิบ Starry Night มาเพื่อที่จะไปเล่นมอนโด Fighter นะครับ6 Slayer อะไรแบบนั้นที่ผมคิดว่าผมจะเล่นนะ ก็เอาโอเคทำเป็น HOJ ไปเลยแล้วกันเผื่อแบบได้ของให้มอนโดพร้อมๆ นี่คือไปเล่นมอนโด Fighter แน่นอนนะครับ หรืออาจจะไปเล่นเป็นมอนโดไซล่าอะไรพวกนั้นนะครับ ก็คือ reroll ตัว 1 บาทที่แบบ reroll 4-5 ตัว 1 บาทนะ ก็คือคิดว่าอาจจะไปเล่นแบบนั้นนะครับเป็นคอนเทนต์แต่ยังไม่ได้คิดแล้วครับว่าจะได้เล่นไอตัวของ Shaco ตีไกลนะก็ได้แล้วก็ตั้งบอร์ดไปก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นมอนโด2ดาวนะ แล้วก็ Shaco เรียบร้อย แต่ในจุดเนี้ยผมเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าผมได้ไอตัวของบรัมมานะครับไอตัว Syndicate นั่นเอง ผมก็เลยตั้งเป็นบอร์ด Syndicate แทน แล้วก็คิดว่าจะไปเล่นเป็น Twisted Fate reroll อะไรแบบนั้นนะครับ reroll คู่ Shaco 5 Syndicate อะไรแบบนั้น แต่ในที่สุดเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้ผมได้เล่นสักทีนะไอ Shaco ตีไกลนะครับก็เป็น augment ที่2นั่นแหละ มันมีโอกาสออก augment ที่ 1 หรือไม่ก็ที่ 2 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือผมต้อง play around ไว้แบบสุดๆถ้าเกิดผมอยากจะหาคอนเทนต์นี้ให้ได้นะ ก็คือทำยังไงก็ได้ครับต้นเกมตั้งเป็นบอร์ดเกี่ยวกับ Syndicate ไว้อะแล้วในที่สุดเราก็จะไปได้ไอ augment นั้นใช่ไหมผมก็จะได้เล่นเป็น Shaco ตีไกลสักทีนะที่ผมคิดตอนนั้นก็คือถ้าเกิดมันไม่เจอจริงๆ ผมก็จะไปเล่นเป็น Twisted Fate reroll อะไรแบบนั้นแทนนะแต่เอาจริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ผมสับสนมากๆนะครับว่าจะไปเป็นคอนเทนต์ไหนดีระหว่างมอนโด reroll Fighter หรือไม่ก็ไปเล่นเป็นไอตัวของ Twisted Fate reroll นะก็นั่นแหละครับผมก็พยายามเก็บพวกตัวที่ใช้ไว้อะไซล่าเอยมอนโดเอยอะไรเงี้ยแล้วไซล่ามัน drop มาเป็นตัว 2 ดาวด้วยนะครับจาก Starry Night ใน shop ผมก็เลยเอ๊ะไอเชี่ยหรือจะไปเล่นไซล่ากับมอนโดดีวะก็คิดอยู่นะครับหรือจะไปเล่นเป็นSyndicate ไอตัวของไอ้นี่ดี Twisted Fate ดี แล้วได้มาเป็นมอนโด2ดาว แล้วก็มอนโดอีกเพียบเลย ผมเลยคิดว่าไอเชี่ยเกมนี้อาจจะเป็นมอนโดเลยเว้ยแต่ว่ามี Shaco 2ดาวมาให้ซื้ออีกแล้ว ผมก็เลยคิดว่าไอ้เชี่ยยังไงดีวะเนี่ยคือเป็นเกมที่โคตรจะสับสนเลยเว้ยต้นเกมอะ <laughs> ว่าจะไปเล่นอะไรดีนะครับโอเคอะตัดสินใจนะครับไปเล่นเป็นไอ้นี่แล้วกันมอนโดไซล่านะครับบอร์ดที่ผมคิดว่าจะเล่นก็จะเป็น4 Bruiser แล้วก็6 Techie นั่นเองนะที่คิดว่าจะเล่นนะครับก็คือขายหมดเลยไอตัวพวกตัวSyndicate อะไรพวกเนี้ยก็คือเปลี่ยนบอร์ดแล้วไม่ได้ซื้อ Shaco ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้ว augment ที่ 2 มันก็จะบรรจบให้เราไปเล่น Shaco เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็คือแม่งโคตรสับสนนะตอนนี้เห็นไหมอันนี้คือผมตั้งบอร์ดแล้วว่าผมจะไปเล่นเป็นมอนโด Fighter ละไอ้ Techie แล้วก็ Bruiser นั่นเองนะครับก็คือเปลี่ยนบอร์ดเลยขายทุกอย่างที่เป็น Syndicate ทิ้งไปหมดแล้วนะครับถ้าเกิดเล่น Shaco ตีไกลบอร์ดที่เราจะเล่นก็คือบอร์ดของ6 Slayer นั่นเอง และ augment ที่ 2 เป็น augment Prismatic ด้วยนะครับแล้วมา roll กันดูว่ามันจะได้เป็น augment ของ Scope Weapon หรือเปล่านะ roll ดูนะครับไอ้ augment hack ด้วยนะแล้ว roll ดูแล้วสุดท้ายแม่งก็ออกมาเว้ย Scope Weapon ไอ้เหี้ยคือผมหามาประมาณ 2 อาทิตย์อะแล้วบอร์ดผมตั้งไปเป็นไอ้นี่แล้วอะมอนโดไซล่าแล้วอะ แต่ไม่ได้จะสนไงเปลี่ยนบอร์ดสิครับรออะไรไอ้แล้วของก็ทำไปเป็นของเวทแล้วด้วยนะก็คือแม่งหยาบจะจัดเลยผมต้องหาไอ้ตัวของ Shaco ใหม่หมดเลยนะครับซึ่งมันออกมาโคตรเยอะเลยนะเว้ยที่แรกอะใน shop ผมอะบอร์ดที่เราจะเล่นก็อย่างที่พูดไปครับว่าเป็น6 Slayer เนาะเราก็เปิด3 Syndicate นะครับแต่มีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งก็คือเราจะไม่เอาหมวก Syndicate ใส่ให้ Shaco นะครับตัวที่เราจะใส่ก็คือไอตัวของบลัมนั่นเองนะครับไอตัว แท้งของ Syndicate นั่นแหละคือตัวนั้นตัวเดียวนะครับที่เราจะใส่หมวกให้มันนะแล้วเราก็จะต้อง roll มันให้3ดาวด้วยนะครับเพื่อที่จะให้บอร์ดเรามันยืนได้นั่นเองนะแล้วก็ตอนนี้ก็คือจังหวะ roll ครับทุกคนหา Shaco ให้เจอนะครับเอามันกลับมาให้ได้ซึ่งไม่เจอแล้วนะครับเหมือนมันจะงอนไปแล้วไม่เจอเลยมีแค่ตัวเดียวเองตอนนี้เจาวาน2ดาวไปแทนแล้วนะครับตอนนี้ Shaco ผมหาไม่เจอเลยแต่สุดท้ายผมก็ roll เรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ frontline ผมค่อนข้างจะโอเคอยู่นะก็เอาไปเล่นก่อนนะครับไอตัวของจาวาน2ดาวนะพยายามนะครับหา Shaco ให้เจอให้ได้นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยคือแม่งเปลี่ยนบอร์ดไปเปลี่ยนบอร์ดมาคือโคตรสับสนนะตาเนี้ย โอเคอะ roll กันต่อครับตอนนี้ผมก็ slow roll นะอยู่ที่เวล5นะครับหา Shaco ให้ได้ตอนอื่นก่อนอื่นแม่ง drop มาให้ก่อนได้ไหมเนี่ย2ดาวเนี่ยขอร้องเลยตอนนี้เนี่ยแต่ยังไม่เจอแล้วแล้วแม่งเป็นของเวทด้วยอะทำไงได้ครับผมต้องรอที่ทุบอย่างเดียวเลยหรือไม่ก็รอของจากรอบ creep ของ stage ถัดไปนะไอพวกของพวกนี้ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้แล้วครับบอร์ดเรามันเป็นบอร์ด Slayer โชจินกับลาบาดอนอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรได้ครับก็คือแม่งหยาบมากตานี้นะครับเรื่อง item เอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยสับสนไปหมดส่วนในรอบวงนี้ผมหยิบมาเป็นดาบนะครับเพราะว่าไอตัวของ Shaco ตีไกลเนี่ย BS ของมันจะมีเป็น3ชิ้นนะครับนั่นก็คือกุนซู QSS แล้วก็ Giant Slayer นั่นเองนะครับที่เป็น Giant เพราะว่าตัว Shaco มันจะตีติดแทงนานนะมันต้องมีนะครับ Giant เพื่อที่จะรีบ burst tank ให้ตายนั่นเองและ Shaco ยังไงมันก็ได้ตีฟรีอยู่แล้ว damage มันก็พอมีจากไอตัวของ6 Slayer อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็คือสำคัญจริงๆนะไอตัวของ Giant นะครับเกมนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่า IE กับ Giant อะไรมันจะ value อะไรมันจะ damage เยอะกว่ากันก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมทดสอบให้ดูทั้ง2ไอ้นี่เลยแต่สุดท้ายผมก็บอกไปแล้วแหละว่า Giant มันดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดแทงอะเนาะแล้วก็ที่ใส่ QSS เพราะว่ามันจะทำให้ Shaco เราไม่โดน CC นั่นเองนะครับมันมีโอกาสที่จะโดน CC ตายได้อยู่นะถึงจะอยู่แผงหลังก็เหอะโดนพวกเซจูนี่โดนพวกอะไรอย่างเงี้ยตายได้นะครับโคโบโกะเอยอะไรเงี้ยครับมีโอกาสตายได้อยู่ก็ QSS ก็ค่อนข้างจะสำคัญอยู่และอีกชิ้นหนึ่งก็คือกุนซูนั่นเองก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วเนาะกุนซูนะครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมอัดไว้หลายวันแล้วนะครับเป็นเกมที่ก่อนกุนซูอัปเดตเป็นแบบปัจจุบันนะผมบอกไว้ก่อนนะครับก็คือกุนซูเป็นแบบเวอร์ชันเก่าอยู่ที่ตี1ครั้งเพิ่ม1 stack นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันกุนซูคือมันเพิ่ม stack เองทุกๆวินั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็น patch เก่านั่นเองเผื่อแบบบางคนสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมกุนซูมันยังเป็นแบบบกไอ้นี่อยู่เป็นแบบเก่าอยู่อันนี้ผมอัดไว้หลายวันแล้วนะครับสถานการณ์บอร์ดผมตอนนี้ก็คือกด roll เรื่อยๆนะได้ Shaco ประมาณ5ตัวแล้วนะครับใกล้จะ3ดาวแล้วไอ้ซารีไนท์เนี่ยก็คือช่วยเราอยู่นะถ้าเกิดผมเจอ Shaco 2ดาวอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือชิลเลยแล้วยังดีนะครับที่รอบ creep stage 3แม่ง drop ไอ้ที่แยก item ให้เราเว้ยซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะดี คือผมต้องการมากๆเลยเพราะว่าผมทำของไปไม่ดีใช่ไหมแล้วแม่ง drop อันนี้มาให้คือแม่งตอบโจทย์เรามากๆเลยนะครับก็คือชิลและอันนี้เรื่องไอเทมเราก็น่าจะหมดกังวลไปได้หนึ่งอย่างแล้วนะครับที่ต้องกังวลถัดไปก็คือผมจะ roll hit หรือเปล่านั่นเองนะ Shaco 3ดาวนะครับอันนี้ผมก็เก็บของไว้นะรอทำเป็นไออย่างที่ผมบอกเลย3ชิ้น BIS ของ Shaco ก็คือกุนซู QS แล้วก็ Giant Slayer นั่นเองนะโอเคอันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บตังค์ไปเวล8เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดไปเวล7ก่อนดีกว่านะเพราะว่ายิ่งเราเวลเยอะ Starry Night มันก็จะยิ่งมีโอกาส drop ตัว2ดาวมาให้เราได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็คือคิดว่าน่าจะไปที่เวล7ก่อนแล้วค่อย roll ดีไหมอันนี้ได้มาเป็นค้อนแดงนะผมก็เลยทุบทิ้งนะครับได้มาเป็นของแบบนี้ก็โอเคอยู่ไอ้พวกของที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่นJG อะไรพวกนี้ผมก็จะมาแยกทิ้งนั่นเองนะครับได้มาเป็นชิ้นส่วนไอเทมเหมือนเดิมเลยคือแม่งดีจัดไอ้เหี้ยเกมนี้มันยังช่วยเรานะเรื่องไอเทมนะครับถ้าเกิดผมใช้ของแบบนั้นไปคือเกมนี้ผมอันดับไม่สวยแน่ๆ <laughs> คือแบบแม่งหยาบจัดเรื่องไอเทมอะโอเคนี้ผมตัดสินใจ roll ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้ Shaco มัน3ดาวก่อนและเรียบร้อยนะครับ3ดาวไปแล้วด้วยความของ Starry Night ไงช่วยเรา roll นะครับ Shaco เกินด้วยไง3ดาวเรียบร้อยนะครับเป้าหมายถัดไปก็คือไปเวล7ครับทุกคนแล้วก็ไป roll หาเซน่าแล้วก็ไอ้บรัมหรือไม่ก็จาวานให้เป็นตัวแท้ง3ดาวให้เราต่อนั่นเองนะ แต่ตอนนี้ผมก็เวล7เรียบร้อยนะครับก็อยู่เวล7ยาวๆเลยถ้าเกิดเปิด6 Slayer ได้มันก็จะเก่งขึ้นมากๆนะครับแต่ว่ามันเป็นสล็อตของเวล8เลยนะถ้าจะเปิดเป็น3 Slayer 3 Syndicate 6 Slayer อ่ะเราต้องเวล8เลยนะเพื่อที่จะหาเซตมาลงนะครับตอนนี้ก็เล่นเป็น5 Slayer ไปก่อนแล้วกันแต่จริงๆก็ถอด Slayer ออกก่อนได้ตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาเป็นตัวอะไรก็ได้ที่มัน value กว่านะครับตัวที่จะถอดได้ก็มีไอตัวของเวนนะแล้วก็เอาตัวอื่นมาใส่ก่อนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว4บาทเอยหรืออะไรเอยนะครับน่าจะ value มากกว่านะอันนี้ผมใส่ไปเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ดีนะครับก็อ่ะเล่นๆไปนั่นแหละ <laughs> ก็ roll เรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลย comp reroll ก็อยู่ roll ไปยาวๆนะครับส่วนเรื่องไอเทมของ Shaco นี่ก็ยังพอพะวงอยู่นะว่ามันจะได้เป็นของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับตอนนี้มันใส่อยู่แค่ IE ชิ้นเดียวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ยังดีที่มีไอตัวของแพนโดล่าไอเทมที่มัน drop มาจาก off hack ของรอบคีฟ stage 3ให้เรามาแบบสุ่มเล่นได้อยู่นะครับก็โอเคอยู่แหละไม่แย่นะอันนี้ผมก็รอกุนซูนะครับแล้วก็ QS เลยคือผมมองว่ากุนซูกับ GS อะสำคัญที่สุดนะแล้ว QS ก็ควรจะมีเหมือนกันก็คือมันเป็น3ชิ้นนี้เลยที่จะเล่นกับ comp นี้นะครับใส่ให้ Shaco แล้วมันจะเก่งที่สุดนะก็คือ3ชิ้นนี้จริงๆแล้วก็อันนี้เป็น Encounter นะครับที่จะทำให้รอบ4-7 มี augment มาให้เราเลือกเพิ่มมันเองผมก็เลยคิดว่าผมหยิบอันนี้แล้วกันเพราะว่าผมอยากได้กุนซูนะครับแล้วมันมีธนูอยู่แล้วผมก็เลยอ่ะหยิบมานะครับแล้วก็ไอตัวของ Augment ที่มันให้มาก็ไม่แย่นะเล่นได้นะครับก็สวยเลยนี่ผมเลยตัดสินใจขึ้นเวล8ไปเลยนะครับเพราะว่าผมอยากจะเปิดเป็น6 Slayer ให้ได้อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละหาเซตให้เจอนะเปิด6 Slayer ได้บอร์ดเรามันจะเก่งขึ้นมากๆนะครับด้วยความที่มันเป็น6 Slayer damage ยังไงมันก็เยอะกว่าแน่นอนนะแล้วมันเข้า stage 5แล้วด้วยนะครับคือจำเป็นต้อง6 Slayer จริงๆนี่ผมก็ roll มาเยอะอยู่นะครับยังหาเซตไม่เจอสักตัวหนึ่งไอ้ <laughs> โอเคเจอละเปิด6ได้แล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ6 Slayer แล้วหน้าตาบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือเราสามารถ cap board ที่เวล8ได้เลยนะถ้าเกิดรวยจริงๆขึ้นเวล9ก็ลงเป็นตัว5บาทอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเคหรือแซกหรือการเลนอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะจบที่เวล8นี่แหละเพราะว่าเราจะต้อง roll ถึง3ตัวเลยนั่นก็คือจาวาน ไอตัวของบัมแล้วก็เซน่า3ตัวเลยนะครับมันอาจจะไม่มีเงินขึ้นเวล9นั่นเองนะหรืออาจจะไม่ roll จาวานก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิด roll จาวานด้วยอ่ะมันจะทำให้เรายืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะน่าจะ value มากกว่านะครับ roll จาวานด้วยอาจจะดีกว่าแต่จาวานมันก็เป็นบอร์ดไม่ใช่ดิเป็นตัวที่คนใช้เยอะนะครับอาจจะ roll ไม่ hit เอาได้นะแต่ตัวของบรัมเนี่ยคือคนน่าจะไม่ค่อยได้เล่นแน่นอนยังไงก็น่าจะ roll hit นะครับตานี้นะ โอเคส่วนของ Shaco นี่ก็ได้มาเป็น BS 2 ชิ้นแล้วนะขาดแค่ GS นะครับอันนี้ผมใส่เป็น IE ให้ดูก่อนนะเห็นไหมว่า damage มันยังพอได้อยู่นะครับช่วงแบบกลางเกมอะไรเงี้ยแต่พอเข้าท้ายเกมก็คือมันติดแท้งแน่นอนทุกคน damage มันจะไม่พอเอาด้วยความที่มันเป็น IE เว้ยแล้ว Shaco มันจะติดแท้งก่อนอย่างเงี้ยผมคิดว่าใส่ GS ยังไงก็ value มากกว่านะครับอันนี้ผมก็พยายาม roll นะเอาเซน่ามาช่วยเติม damage ท้ายเกมนะครับถ้าเกิดมัน3ดาวได้ยังไง late game เรา damage น่าจะพอแน่นอนนะครับ Shaco ตัวเดียวอาจจะแบกเราไม่ไหวอะเนาะอันนี้ผมก็เก็บไปหลายตัวนะแต่ว่าตัวสำคัญที่ผมคิดว่าจะมีก็เป็น3ตัวอย่างที่ผมพูดไปแหละนั่นคือจาวานบรัมแล้วก็เซน่านั่นเองก็3ตัวนี้นะครับส่วนที่เหลือก็3ดาวก็ได้หรือไม่3ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่าจะ roll hit หรือเปล่านะ แต่จะให้ผม recap เอาจริงๆนะผมคิดว่าได้ไอ้ augment นี้มาเล่นกับ Shaco มันเป็นคอนเทนต์ได้ก็จริงแหละครับแต่จะเอาจริงๆอ่ะไปเล่นเป็นเซนน่า reroll คู่จาวานอะไรแบบนี้มันจะเก่งพอๆกันเลยนะไม่ต้องมาขวนขวายหาตัวของ augment นี้ด้วยนะครับ <laughs> อันที่จากที่ลองเล่นเป็นหนึ่งรอบนะความเก่งมันก็พอๆกันเลยครับที่มันผมอยากหาได้เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์นั่นเองนะแต่ถ้าเอาจริงๆก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเล่นปกติก็เก่งเหมือนกันนะครับไม่ต้องมาขวนขวายหาไอ้ augment นี้ด้วยนะก็คือ value เหมือนกันนั่นเองนั่นแหละครับก็ประมาณนั้นนะถ้าจะให้ผม recap นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบเสพติดคอนเทนต์อยากหาอะไรเล่นแปลกๆก็เป็นคำตอบให้ได้นะครับนี่ส่วนในรอบนี้ผมลองเอาตัวของหมวก Syndicate นะใส่ให้ Shaco ดูนะครับสรุปแล้วมันพุ่งนะครับทุกคนต่อให้ระยะการโจมตีมันเยอะแค่ไหนก็ตามนะมันก็พุ่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูนะว่าเห็นไหมมันพุ่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าเอาหมวก Syndicate ใส่ให้ไอตัวบัมเก่งกว่านั่นเองนะครับบัมมันจะได้แทงได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะส่วนในรอบวงนี้ผมก็ได้มาเป็น Guard Breaker นะครับน่าจะเอาไปใส่ให้เซนน่าแหละหาของ damage ใส่ให้เซนน่านะครับเป็น damage ช่วงท้ายเกมให้เรานั่นเองโอเคแต่ยังไม่เจอเป็น GS นะผมรอให้ไอ้แพนโดล่านั้นหมุนอยู่นะครับเพื่อที่จะทำ GS ให้ไอตัวของ Shaco ให้ได้สักทีนะแล้วก็จะเอา IE ใส่ให้เซนน่าแทนนะครับและรอบนี้ผม roll เป็นบัม3ดาวเรียบร้อยนะครับเอาหมวกไปใส่ให้บัมแทนและบัมเรามันก็จะถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วผมก็เก็บไอ้พวกตัว player อื่นๆไว้ด้วยนะเผื่อแบบฟลุกๆทำ3ดาวได้นั่นเองนะครับก็นั่นแหละเก็บไว้ก่อนยิ่งมัน3ดาวเยอะบอร์ดเรามันก็จะยิ่งถึกขึ้นนั่นเองแล้วเซนน่ากับ Shaco เรามันก็จะได้มี damage เยอะมากขึ้นนะครับก็เก่งขึ้นนั่นแหละก็เลยคิดว่า roll แล้วกันไหนๆก็มี Starry Night แล้วเก็บแม่งเลยแล้วกัน <laughs> นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเอาจริงๆอ่ะเล่นเป็นเซนน่า roll คู่เวนแล้วก็ roll จาวานแล้วไม่ก็ roll พวก Slayer อื่นๆอ่ะเก่งเหมือนกันครับเก่งพอกันเลยไม่ต้องมาขวนขวายหาไอ้ augment ธนูนี่ด้วย <laughs> แต่แล้วก็ถ้าเกิดเจอก็เอามาเล่นได้นะมันก็เป็นคอนเทนต์ให้ได้นะครับสนุกสนุกเหมือนกันแหละโอเคตอนนี้บอร์ดเราก็คือใกล้จะ roll hit หมดแล้วนะครับจาวานกับเวนก็ใกล้จะ3ดาวแล้วนะขาดอีกแค่อย่างละตัวนะครับเห็นไหมท้ายเกมมาเริ่มติดแทงแล้วนะ Shaco เรานะครับ damage เริ่มจะช้าแล้วแล้วก็มีโอกาสแพ้ด้วยรอบนี้นะครับเพราะว่าติดแทงเห็นไหมมันตีไม่ตายนะครับ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเป็น GS จริงๆแล้ว damage มันก็เป็นหมื่นอยู่นะ Shaco นะครับแต่ถ้าเกิดได้ GS มายังไงก็เก่งกว่าแน่นอนนะอันนี้ได้มาเป็นเวน3ดาวนะครับใน shop ผมก็เลยอ่ะขายทิ้งซื้อเวนมาเลยแล้วก็ขาดจาวานอีก1ตัวนะครับบอร์ดเราก็จะ full และฮิตทุกตัวเลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมา scout board คนอื่นดูนะครับว่าจะมีใครทำอะไรแปลกๆหรือเปล่านะเพราะว่าผมอยู่เวล8ยังไงเดี๋ยวผมก็ roll ตัดตัวเขานะครับเกมนี้ยังไงเราต้องแชมป์ไม่ได้นะเพื่อที่จะเอาคอนเทนต์นะครับไม่อยากแพ้นะเลือดเราก็ยังพอมีนะครับ roll ก็ใกล้จะฮิตหมดแล้วด้วยแต่ขาดอย่างเดียวครับตอนนี้คือขาด GS ไอ Giant Slayer อันเดียวจริงๆเพราะว่ามันติดแท้งเว้ยท้ายเกมอะทุกคนยังไงก็ต้องมีนะครับแล้วก็ให้เซนน่าใส่ IE แทนนะอันนี้ผมเก็บโชแกตมานะครับเพื่อที่จะตัดไอคนที่จะ roll โชแกต3ดาวและรอบนี้ผมเจอเป็น GS เรียบร้อยนะครับได้เป็นของแบบโคตร VS ให้ตัวของ Shaco สักทีนะครับเรียบร้อยตอนนี้ก็คือตัวแท้งน่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแล้วโอเค roll นะครับได้เป็นโชแกต2ตัวเรียบร้อยคนนั้นน่าจะหมดสิทธิ์ฮิตโชแกต3ดาวไปแล้วนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับคนอื่นเขาอาจจะทำแบบ4บง4บาท3ดาวมายัดหน้าเราได้อันนี้คือต้อง scout บ่อยๆนะเพื่อที่จะตัดตัวคนอื่นนะครับไม่ให้เขาทำได้ง่ายๆนะเกมนี้เราก็มีทรงแชมป์แล้วนะทุกคน Shaco ได้ของ BS แบบนี้แล้วก็เจอพวกบอร์ดที่ถึกๆมายังไง Shaco เราตีตายหมดแน่นอนเพราะว่ามี GS แล้วนั่นเองนะครับก็ตามชื่อมาเลยก็คือ Giant Slayer นะครับนักฆ่าตัวใหญ่ก็คือไอ้พวกตัวเลือดเยอะนั่นแหละ เห็นไหมตบหมดนะครับ damage เร็วขึ้นเยอะเว้ยเพราะว่า damage มันมีจาก Slayer อยู่แล้วอะแล้วก็มี Giant Slayer อีกก็คือแม่งเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง IE ก็ เก่งช่วงต้นเกมแหละทุกคนแบบไอ้พวกตัวที่เลือดยังไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ใส่ไปช่วงต้นเกมก็ได้แล้วท้ายเกมค่อยมาเปลี่ยนเป็น GS แบบผมก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้บ้านนี้เราแพ้ไปตอนแรกใช่ไหมเป็นบ้านไดนาโมนะไดนาโม Legend Board นะครับแต่ว่าเรามีของแบบ BS ให้ Shaco แล้วว่าเราก็สู้เราไม่ได้แล้วนะครับ Shaco แม่งเคลียร์แทงโคตรไวแบบไวขึ้นเยอะจริงๆแล้ว fight หน้าน่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะครับรอบนี้ก็น่าจะจบเกมไปแล้วฝั่งนู้นเขาไม่น่าจะสู้เราได้นะครับ Shaco เราตีตายหมดเลย <laughs> damage มันแรงขึ้นเยอะเห็นไหมด้วยความที่จะแอนเซเยอร์แหละนั่นแหละครับก็ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นก็แนะนำนะเป็น3ชิ้นนี้นะครับที่จะ BS ที่สุดสำหรับ Shaco นั่นเองก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับถ้าเกิดได้ไอ้ augment ของ Scope Weapon มาแบบนี้นะเล่น Shaco ตีไกลได้ก็สนุกอยู่เหมือนกันแล้วมันเป็นคอนเทนต์ได้นะแต่ที่ผมพูดไปนั่นแหละก็คือถ้าเกิดจะเล่นจริงๆอ่ะไปเล่นเซนนา reroll คู่เวนอะไรปกติก็ได้เหมือนกันนะครับความเก่งก็พอๆกันแหละอันนี้เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับเอามาให้รับชมกันสนุกสนุกกันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนี่เป็นของกองทัพทองคำด้วยนะครับด้วยความที่เราเป็น Starry Night เนาะ augment นะครับ <laughs> แม่งคือ augment เทพสงคราม reroll จริงๆนะครับก็คือแม่ง roll ทั้งบอร์ด3ดาวหมดเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับแล้วก็พูดคำจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน